When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late, under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall and I'll be on your arm, my love.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนคลับทุกท่านสบายดีไหมคะ มาพบกันในคลิปวิดีโอพิเศษ อาจารย์จะวางคลิปวิดีโอพิเศษนี้ไว้ที่ playlist ของ Channel Tarottt Horo นะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะชมคลิปวิดีโอพิเศษนี้ โดยมาที่ playlist ของ Channel Tarottt Horo ท่านผู้ชมคะ ก่อนหน้านี้อาจารย์เคยบอกท่านผู้ชมว่า เมื่อ Channel Tarottt Horo มียอด Subscribe หรือยอดติดตามถึง หนึ่งแสน อาจารย์จะเปิดรับปรึกษาเป็นการส่วนตัวฟรี และในตอนนี้ยอด Subscribe และยอดติดตาม ก็ถึง หนึ่งแสน แล้ว อาจารย์จึงได้มาบอกท่านผู้ชมในวันนี้ อาจารย์จะเปิดรับปรึกษาเป็นการส่วนตัวฟรี แต่ว่าต้องมีกติกานะคะ ก่อนที่จะได้รู้ถึงกติกาในการที่จะเขียนเรียงความส่งอาจารย์ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ อาจารย์เปรมตั้งใจจะผลิตคลิปวิดีโอทำนาย สิบสอง ราศี ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่าดูดวงทั่วไป จะสังเกตว่าคลิปวิดีโออาจารย์ยาวมาก พร้อมกับมี character เป็นตัวตนของตัวเองขั้นสูง คืออาจารย์พูดช้า นั่นหมายถึงว่าการผลิตคลิปวิดีโอทำนาย สิบสอง ราศี มีนัยยะแฝง คืออาจารย์ต้องการที่จะมาเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในเวลาที่คุณทุกข์ใจ ในเวลาที่คุณสับสน คุณต้องการใครสักคนหนึ่ง เพื่อเป็นเพื่อน รับฟังคุณ ปลอบใจคุณ เยียวยาคุณ เวลาที่คุณทุกข์ใจ บางครั้งคุณไม่ต้องการที่จะบอกคนใกล้ชิดหรอก คุณไม่อยากที่จะบอกคนรักของคุณ คุณไม่อยากบอกคุณพ่อคุณแม่ และบางคนไม่สามารถที่จะปรึกษากับเพื่อนได้เลย หันหน้าไปหาเพื่อน เพื่อนต่อต้าน โดนเพื่อนด่า ในที่สุดคุณก็อยู่ลำพังตัวเองคนเดียว และไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร และในสังคมเมืองไทยยังไม่มีคลินิกจิตแพทย์ที่คุณจะเดินหาได้ง่ายๆ เหมือนการฉีดโบท็อกซ์คุณก็ไปที่คลินิกมีเกลื่อน มีเกลื่อนเมืองเลย แต่ว่าคลินิกจิตแพทย์ไม่มี สังคมไทยเดินหาหมอดู แต่หลายๆคนเมื่อไปหาหมอดูแล้วเครียดกว่าเดิม อาจารย์ก็เคยเป็น กับอาการเหล่านี้ และเมื่ออาจารย์ศึกษาไพ่ทาโร่ อาจารย์จึงได้รู้ว่าไพ่ทาโร่เนี่ย ความหมายของเขาเป็นแบบปรัชญา และจิตวิทยา ทุกใบ หนึ่งสำรับไพ่ ไพ่ทุกใบ เขามีความหมาย หากว่าเราจะนำมาเขียนบรรยาย ความหมายของไพ่ทาโร่ ผู้ที่ศึกษาไพ่ทาโร่อย่างลึกซึ้งเนี่ย กระดาษ เอ สี่ สองสามหน้าสามารถบรรยายได้ ไปได้มากมายค่ะ และเมื่อเวลาที่คุณใช้ไพ่ทาโร่เพื่อมาเป็นที่ปรึกษา ในสถานการณ์ปัจจุบัน ก็เหมือนกับว่าคุณมีผู้ปรึกษา ที่จะสะท้อนในศาสตร์จิตวิทยาและปรัชญา เพื่อที่จะมีเข็มทิศนำทางชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นอาจารย์จึงอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่เป็นในแนวปรึกษา ไม่ใช่เป็นการดูดวง ท่านผู้ชม บางท่านก็เข้าใจ บางท่านก็ไม่เข้าใจ ผู้ที่ไม่เข้าใจคือต้องการที่จะดูดวงเท่านั้น บอกมาว่าอนาคตเป็นอย่างไร เพราะคุณเคยชิน แต่สำหรับผู้ที่เข้าใจ คุณก็จะฟังคลิปวิดีโออาจารย์ซ้ำๆบางทีทั้งเดือน ล้างจานอยู่ก็ฟัง ขับรถอยู่ก็ฟัง ก่อนนอนก็ฟัง ให้อาจารย์กล่อมคุณจนหลับไปเลย บางคนคุณก็ฟังคลิปวิดีโอจุดประสงค์แรกคือเป็นเพื่อน เยียวยา ปลอบใจ และจุดประสงค์ที่สองคือฟังเพื่อให้ได้สาระ ให้ได้แตกฉานในเรื่องของปรัชญาและจิตวิทยา เมื่อเร็วๆนี้แฟนคลับจากเยอรมัน ส่งไลน์มาหาอาจารย์ แล้วทีมงานก็รวบรวมข้อความมาให้อาจารย์อ่าน ขอบพระคุณมากนะคะ คุณคนนี้เธอทำงานอยู่ที่เยอรมัน เธอใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมัน ก่อนหน้านี้เธอมีอุปนิสัยใจร้อน เวลาที่ไม่ได้ดั่งใจ เธอจะวีนเหวี่ยง แต่เมื่อเกิดปัญหาชีวิตขึ้น และเธอก็เห็นคลิปวิดีโออาจารย์ ก็เลยกดเข้ามาลองฟังดู จากนั้นมา เธอก็ฟังคลิปวิดีโออาจารย์เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ และในข้อความล่าสุดเธอบอกว่า ตอนนี้เธอใช้ชีวิตแบบ slow life ตามที่อาจารย์ได้แนะนำท่านผู้ชมทุกท่าน และเมื่อเธอใช้ชีวิตแบบ slow life ทำให้เธอสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ และเธอยังเผื่อแผ่แชร์คลิปวิดีโอของอาจารย์ให้กับเพื่อนร่วมงาน ตัวเธอพร้อมกับเพื่อนๆ ก็ฟังคลิปวิดีโออาจารย์ก่อนจะเริ่มทำงาน ในความหมายของอาจารย์ การใช้ชีวิต slow life ไม่ใช่เงียบขรึมแล้วเราจะโง่งม เราอดทน อดกลั้น ใช่ว่าเราจะเฉื่อยชา การใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่ได้เป็นคนโง่ และไม่ใช่เป็นคนเฉื่อยชา ทุกนาทีเราก็คิดเหมือนกับทุกคน แต่เราไม่หุนหันพลันแล่น ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ หากว่าเรานำ slow life มาใช้ในการดำเนินชีวิต ก็จะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้น จริงๆแล้วชีวิต slow life หรือการที่คุณมีสติสัมปชัญญะอยู่ในตัวคุณตลอดเวลาค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าวัดเท่านั้นแล้วคุณจึงจะสงบได้ ทุกๆวัน ทุกๆวินาที คุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองมีจิตสงบได้ โดยการที่คุณจะต้องฝึกก่อนค่ะ แล้วก่อนที่อาจารย์ จะมี character เยือกเย็นแบบนี้ อาจารย์ได้รับการฝึกฝน จากครอบครัว คุณพ่ออาจารย์ เป็นผู้ที่มี สมาธิจิตขั้นสูงค่ะ ได้สอน สมาธิลัทธิเซนให้ หากว่าคุณผู้ชมสนใจ ในสมาธิลัทธิเซน ก็เป็นโอกาสหน้าที่อาจารย์จะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จัก การทำสมาธิแบบลัทธิเซน หากว่าอาจารย์โชคดี มีผู้อุปถัมภ์ <laughs> อาจารย์เผื่อไว้ หากว่า มี ผู้ที่สนใจแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องการให้อาจารย์ เปิดคอร์สสอนสมาธิลัทธิเซน อาจารย์ก็ยินดีค่ะ และคุณจะได้รู้ว่า ความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย ต่อให้คุณนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ต่อให้คุณเดินอยู่ในห้าง ในตลาด เมื่อคุณใช้สมาธิลัทธิเซน คุณจะสงบได้ แม้ว่าอันตรายมาเยือน แม้ว่า ความวุ่นวาย เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ต่อไปเรามาพูดถึงไพ่ทาโร่ ในการปรึกษาเป็นการส่วนตัว เมื่ออาจารย์ใช้คำพูดว่าปรึกษาเป็นการส่วนตัว ไม่ใช่การดูดวงทั่วไป สิ่งที่แตกต่างจากการดูดวงคือ อาจารย์ใช้เวลาถึงสองชั่วโมง สองชั่วโมงคุยอะไรนักหนา ก็อาจารย์บอกแล้วว่าเป็นการปรึกษา เมื่อเป็นการปรึกษาหนึ่งชั่วโมงแรกคือการที่อาจารย์ ฟังคุณเล่า พอเมื่ออาจารย์ฟังเรื่องราวคุณแล้ว อาจารย์ก็ต้องหาสำรับไพ่ เยอะแยะมากมายกองพเนินเทินทึกเนี่ย ให้เหมาะสมกับเรื่องราวของคุณมากที่สุด หลักใหญ่ๆของไพ่ทาโร่เลยคือ การอ่านคนค่ะ อ่านนิสัยคน อ่านพฤติกรรมคน อ่านเล่ห์เหลี่ยมคน เพื่อให้เราทันคน ทันเกมค่ะ แล้วก็มาวางแผนชีวิตค่ะ ในปัจจุบัน อาจารย์มีหมวดให้คุณเลือก เพื่อที่จะมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวดังนี้ค่ะ จะยกตัวอย่างหนึ่งหมวด ที่อาจารย์เปิดรับปรึกษาก็คือ Your Romance and Sexual ฮือฮากันเลยเมื่ออาจารย์ใช้สำรับไพ่ Tarot of Sexual Magic มาใช้ในการปรึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์ คุณผู้ชมหืม <laughs> ปรึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์ด้วยเหรอครับอาจารย์ แล้ว ระหว่างคุณผู้ชมกับอาจารย์ <laughs> ใครจะหน้าแดงกว่ากัน ทั้งๆที่อาจารย์เปรมเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> แต่อาจารย์ให้คำปรึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์ และ ไพ่ Magic Sexual ติดเรทเลยทีเดียว ให้เห็นบางใบได้ ไม่สามารถให้เห็นหมดทุกใบ ยกตัวอย่างนะคะ เอาแค่นี้พอค่ะ ในเรื่องของความรัก ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่า มีมือที่สาม เรื่องราวของความรักยังไปเกี่ยวข้องเรื่องเพศสัมพันธ์ คุณไม่เข้าใจกัน คุณตอบสนองกัน ไม่ถึงจุดที่ ต้องการ จึงทำให้คุณไม่เข้าใจกัน แต่คุณไม่เคยบอกกัน คุณไม่เคยพูดกัน สุดท้ายปัญหาบานปลายคือ การที่หาคนอื่นมาทดแทน เมื่อคุณเลือกหมวด Your Romance and Sexual หากว่าใช้เวลา สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง เราจะคุยกันรู้เรื่องไหม เพราะว่าการปรึกษาในหมวด Your Romance and Sexual ใช้สำรับไพ่ปรึกษา ถึง สามและสี่สำรับไพ่คือ Romantics Tarot Tarot of Sexual Magic The Romance Angels และถ้าหากว่าอาจารย์ พิจารณา เรื่องราวของคุณแล้วไปเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาเพิ่มอีก ก็จะมีสำรับไพ่อื่น นำมาเพิ่มอีก เพื่อที่ เพื่อที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาให้คุณค่ะ และยังมีหมวดที่ท่านผู้ชมให้ความสนใจอีกหนึ่งหมวด Housewife หรือคุณแม่บ้าน ในชีวิตสังคมปัจจุบัน คุณแม่บ้าน ใช้ชีวิต อยู่ที่บ้าน หรือคุณแม่บ้านที่ทำงานนอกบ้านด้วย คุณมีปัญหาในครอบครัว สามี ลูก และญาติญาติของสามี จึงทำให้คุณเครียด อาจารย์ก็มีหมวด Housewife เพื่อที่จะปรึกษาและหาวิธีแก้ไข ในปัญหาที่เกิดขึ้น สำหรับไพ่ คุณแม่บ้าน น่ารักมากค่ะ ก็จะมีกระทะมีหม้อ <laughs> มีไม้กวาดนะคะ <laughs> มีลูก มีลูกๆ มีสามีนะคะ และเวลาที่ วาง แพทเทิร์น ในการทำนาย ยกตัวอย่างการวางแพทเทิร์นไพ่ในหมวด Housewife ชื่อ pattern ที่อาจารย์วางไพ่แบบนี้คือ The Martini นี่คือแก้วมาร์ตินี สำหรับหมวดทำนาย คุณแม่บ้าน และมี pattern การวางไพ่หลากหลายมาก ที่จะอ่านความหมายไพ่ และยังไม่พอ ในการที่ศึกษาไพ่ทาโร่ guidebook ของไพ่ทาโร่ จะเป็น ภาษาต่างชาติ บางสำรับไพ่ห้าภาษา บางสำรับไพ่หนึ่งภาษา แต่ล้วนแล้วก็เป็น ภาษาต่างชาติ ก็ภาษาอังกฤษนั่นแหละ คุณก็จะต้อง อ่านแล้วก็พยายามทำความเข้าใจความหมาย ของไพ่แต่ละใบ ซึ่งไพ่แต่ละใบเนี่ยเป็นปรัชญาหมด เมื่อคุณได้รู้จักอาจารย์แล้วว่าการทำงาน ในการที่อาจารย์เรียกตัวเองว่าเป็นนักอ่านไพ่ทาโร่ และเวลาที่ผู้ที่มา จองคิวปรึกษาเป็นการส่วนตัว ตามหมวดที่อาจารย์ ได้บอกกล่าวมาเนี่ย คุณผู้ชมก็จะเข้าใจแล้วว่า สองชั่วโมงเนี่ย ในการที่อาจารย์อ่านไพ่ตีความหมายไพ่ให้ฟัง แล้วก็ แก้ไขอุปสรรคปัญหาให้นั้น มันสำคัญมาก ชีวิตชีวิตหนึ่งของคนเรา ปัญหาของคนเราอาจารย์ซีเรียสมาก อาจารย์ถึงบอกว่าไม่ใช่เป็นการดูดวง นี่คือ การปรึกษาค่ะ และต่อมานะคะ ก็จะพูดถึงกติกา ที่คุณผู้ชม จะได้ส่งเรียงความมาให้อาจารย์อ่าน เพื่อคัดเลือก หาคุณผู้ชม ที่เขียนเรียงความแล้ว ถูกใจอาจารย์ ได้มีโอกาสมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ ผู้ที่มาปรึกษาเป็นการส่วนตัว แม้ว่า จะฟรี แต่นั่นหมายถึงว่าคุณได้ผ่านเกณฑ์คัดเลือกจากอาจารย์แล้ว โดยอาจารย์พิจารณาคุณจากเรียงความที่คุณส่งมา ไพ่โรแมนติกสทาโร่ทำให้อาจารย์ ได้รับความสนใจ มีท่านผู้ชม ให้ความสนใจมาจากไพ่โรแมนติกสทาโร่นี้ อาจารย์เคารพนับถือไพ่ทาโร่มาก ไพ่ทาโร่ เป็นทั้งของเล่น <laughs> เป็นทั้งของเล่นอาจารย์ เป็นของสะสม และเป็นถึง ครูของอาจารย์ นะคะ อาจารย์จะให้คุณผู้ชมเขียนเรียงความเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ คุณผู้ชม ชมคลิปวิดีโอทำนาย หมวดความรักความสัมพันธ์ สิบสอง ราศี โดยใช้ไพ่โรแมนติกสทาโร่แล้ว ให้คุณเขียนเรียงความในหัวข้อว่า รู้สึกอย่างไร กับสำรับไพ่โรแมนติกสทาโร่ และ มีไพ่โรแมนติกสทาโร่ใบไหน ที่คุณประทับใจ ยกตัวอย่างมา สามใบ สามใบนี้เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของคุณไหม เกี่ยวข้องอะไรกับปัญหาของคุณไหม หรือเพียงแค่ว่า คุณชื่นชอบแค่นั้น เขียนเรียงความ หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วส่งมาที่ อีเมล อาจารย์จะเปิดรับปรึกษา ฟรี สามท่านต่อเดือนค่ะ เป็นเวลา สิบสอง เดือน เริ่มจากเดือนมีนาคม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปสิ้นสุด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทั้งปีเลย เดือนละสามคนนะคะ และขอความจริงใจจากท่านผู้ชม เมื่ออาจารย์มีความจริงใจให้กับท่านผู้ชม สังคมนี้จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข คือกตัญญูรู้คุณ คืออาจารย์ มีความกตัญญูรู้คุณที่ท่านผู้ชมมีความเมตตา มากดติดตามจนได้ยอดติดตามหรือยอด Subscribe หนึ่งแสน อาจารย์จึงตอบแทนน้ำใจ เราจะต้องมีค่านิยม เพื่อจรรโลงสังคมเมืองไทยเรา สังคมวัฒนธรรมของเราคือต้องรู้จักบุญคุณคน อาจารย์จึงตอบแทนบุญคุณนะคะ ต่อมาความซื่อสัตย์ เราต้องมีความซื่อสัตย์กันค่ะ และความจริงใจ เมื่อคุณผู้ชมมีความจริงใจให้ อาจารย์ก็มีความจริงใจตอบแทนเช่นกัน ในการเขียนเรียงความ ตั้งใจเขียน ไม่ว่าคุณจะการศึกษาระดับไหน อาจารย์อ่านได้หมด อาจารย์คืออาจารย์ การตั้งใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในการศึกษาระดับไหน อาจารย์สามารถที่จะรับรู้ได้หมดนะคะ ไม่ต้องอายนะคะ ไม่ต้องเกรง คุณเขียนตามทักษะหรือ skill ตามศักยภาพของคุณ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมศึกษาปรัชญาแล้วมองสำรับไพ่นี้ไปในเรื่องของปรัชญา แล้วคุณเขียนเรียงความมาให้อาจารย์อ่าน โอ้โห อาจารย์จะดีใจมาก โอ้ยเหมือนกับว่า เฮ้ย ได้เจอเพื่อนแล้ว <laughs> ชีวิตนี้อาจารย์ไม่มีเพื่อนที่สนิทเลยค่ะ เพราะอาจารย์มีชีวิตอยู่โดยใช้ปรัชญานำทาง อาจารย์ไม่มีเพื่อนที่จะคุยปรัชญาด้วยเลยค่ะ ก็คงจะคราวนี้แหละ ที่อาจารย์อาจจะมีเพื่อนปรัชญามาคุยด้วยนะ และถ้าหากว่าบุคคลธรรมดาทั่วไป เขียนเรียงความได้ เท่าที่ศักยภาพของคุณจะเขียนได้ค่ะ อาจารย์อ่านได้หมด เพราะอาจารย์เป็นอาจารย์นะคะ ในการที่จะคัดว่า ผู้ใด จะได้รางวัล มาปรึกษาเป็นการส่วนตัวผ่านเกณฑ์จากทีมงาน ทีมงานจะอ่านก่อน เมื่อทีมงานอ่านแล้ว ผ่านเกณฑ์ของทีมงานแล้วก็จะส่งมาให้อาจารย์ สแกนครั้งสุดท้าย ว่าจะเลือกใครนะคะ เอาละค่ะ อาจารย์อยากจะอ่านเรียงความของท่านผู้ชมมากๆเลย หากว่า คุณผู้ชมสนใจการทำงานของอาจารย์ และยิ่งกว่านั้น อยากจะเห็นเรื่องราวตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปฟังร่วมกับใคร อาจารย์จะเปิดไพ่และอ่านเรื่องราวของคุณล้วนๆเลย และผู้ที่จองคิวปรึกษาเป็นการส่วนตัวโดยการที่ ชำระ ค่าปรึกษา รายได้ส่วนหนึ่งอาจารย์นำไปทำบุญนะคะ อาจารย์ก็จะนำไปทำบุญ หลายอย่างมาก คุณได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆที่มีน้ำใจ ให้กับอาจารย์ ยอด Subscribe หนึ่งแสนเนี่ย ถือว่า อาจารย์ซาบซึ้งใจในน้ำใจ ของคุณผู้ชมมากค่ะ และอาจารย์ยังคงที่จะอยู่ ในโลกของ YouTube ต่อไป เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจ เยียวยา คอยปลอบใจคุณผู้ชม อีกมากมาย ที่ในตอนนี้ คุณมีปัญหาในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้คุณรู้ ไว้ด้วยเถิดว่า โลกที่กว้างใหญ่ มีอาจารย์เปรม ที่ตั้งใจจะเป็นเพื่อนคุณ อย่างแท้จริง นะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมคลิปนี้ อาจารย์จะรอเรียงความจากคุณนะคะ